อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ที่ช่อง RUN ZEEDZAD ไปรับชมกัน
โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ อยู่กับผม RUN ZEEDZAD เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกล้งคนในแอปเอซ่ากัน อู้หู นี่นะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะไปคนแรกกันเลย เห็นผมเปล่า มาแล้วนะคนแรก สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ กดไลค์พี่หน่อย ขอไลค์ให้เพื่อนหน่อย
เขาบอกให้ผมกดไลค์ให้ด้วยนะทุกคน
กดไลค์แล้ว
ทำอะไรอยู่ครับผม
กดเรียกพี่ไหนขอบคุณนะไปแล้วนะ
เขาไปแล้วนะทุกคน มามาแล้ว สวัสดีครับผม
ครับ ชื่ออะไรครับน้อง
ครับผม
กดไลค์พี่หน่อยดิ
เขาบอกให้ผมกดไลค์ทุกคนเลย ทำอะไรอยู่ครับผม
ไปละ
ผมถ่ายพี่อยู่อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ สวัสดีครับ มาแล้ว
ฝากไว้อะ
ทำอะไรครับผม
ไอ้แป้งไอ้สัตว์ไม่แดกสักเพลงเข้าปากนะ คิดจะได้ไงวะ
สวัสดีครับ สวยมากเลยทุกคน เข้าไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเล่นเล่น ฟรีไฟป่ะครับ
ไม่เล่นครับผม เขาถามผมว่าเล่นเกมหรือเปล่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ไปติดตามผมให้หน่อยได้ไหมครับ
ที่ไหนอ่ะ
YouTube ครับผม
น้องน้องคนหายนะคะ ติดตามเดี๋ยวพี่แจ้งความไว้ให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาไปตำรวจกัน
ท่านผู้ชมเขาบอกจะจับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้อง ชื่ออะไรครับ
ชื่อรันครับผม
อายุเท่าไหร่ครับ
แปดครับผม
โอเคครับบ๊ายบายไลน์ไลน์ไลน์เอ้ยไลน์พี่ละ
บ๊ายบายครับผม บ๊ายครับ
ไลน์พี่ละ
โอเค นี่คนต่อไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรียกว่าหนามมะท้อมือ
สวัสดีค่ะ
หนามที่สีดำๆอะ
ชื่ออะไรครับผม
แม่จ๋าค่ะ
นะ
ไปติดตามผมด้วยนะ
นำอะไร ที่ไหนอ่ะ
โอริยะ
YouTube ครับผม
แคสเกมหรืออะไร
ได้หมดทุกอย่างครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวพี่ไปติดตาม โอเคจ้า
ตอนนี้พี่ลงคลิปอยู่นะเนี่ย นี่ผมถ่ายอยู่
จ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
ไหน
ใครก็ไม่รู้นะทุกคน อ้าว
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมรันซิซาร์ครับผม
ชื่อ
นี่พี่ออกคลิปอยู่นะเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวเอาไปลง YouTube
มีเหรอ
ใช่ รันซีซาร์ เดี๋ยวพิมพ์ให้ ไปติดตามให้ด้วยนะ
อ๋ออ๋อเออ
นี่ พิมพ์ไปให้แล้ว รันซีซาร์ตรงนี้ ตรงนี้ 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 เห็นหรือเปล่าท่านผู้ชม
โอ้ อ๋อ
เห็นหรือเปล่าครับ
พี่
ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่
พี่เขาบอกเดี๋ยวไปติดตาม
อยู่อยู่จังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพหรือเปล่า ใช่ไหมเออ ใช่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  กรุงเทพ
อ๋อนี่จะไป
เห็นหน้าผมหรือเปล่า เห็นแหละ โอเค คนต่อไปละ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับผม
ครับ ฮะกินไปกินมาเป็นเตียงครับ
ทำอะไรอยู่ครับผม
ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ใช่ครับ นี่ออก YouTube นะเนี่ย
ฮะไปพี่วะ
รันซีซาร์อะ ออก YouTube อยู่นะเนี่ย
ชอบนาฬิกาตามให้
เดี๋ยวพิมพ์ให้ครับผม
ค่ะเอาขวาเร็วแป๊บนึงสิเปิดเครื่องไม่ได้เอาไปเปิดเครื่องเสียงเลยคุณจมูกจมูกไปหมดแล้วเออนี่ยูทูบอยู่ไหนวะคือราศีซีคืออะไรนะ
เดี๋ยวเปิด ติดตามให้ด้วยนะครับผม
ป้า
เขาเข้า YouTube อยู่ทุกคน
เออรู้รู้
นี่นี่นี่ เข้า YouTube อยู่
<laughs> คนบ้าเลย
เขาเข้า YouTube อยู่ เขากำลังจะพิมพ์นะ ไม่รู้ว่า เขากำลังจะติดตามผมหรือเปล่า
นี่นี่
นะทุกคน
หน้าเดียวกัน เออใช่ใช่ใช่ ตาม
คนที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วย เอาให้ถึงสองร้อยไปเลย
ติดตามแล้วนะ
ครับผม ขอบคุณครับ ให้ไลค์ให้ด้วย อ่า ไลค์ให้ผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ว้าว yes สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับผม อืม ผมไม่ได้ยินเสียงเขาเลยนะทุกคน เนี่ย เนี่ย ออก YouTube อ่ะ โอ้ไม่อยากจะโม้ ออก YouTube ออก YouTube ไม่อยากจะโม้ <laughs> น่ารักจัง นี่ทุกคนมีแมวด้วย เขาเล่นกับแมว โอ้ยแมวเหมือนเอเลี่ยนเลยทุกคน ทำไมน้องเหมือนเอเลี่ยนเลยล่ะ อืม นี่ทุกคน ดูน้องสิน้องเหมือนเอเลี่ยนมากอะ ดูเลย คน คนเห็นหรือเปล่า ว้าว สวัสดีครับ เขาก็เลยพูดอยู่ ทีหลังเราจะไม่ปัดอีกแล้วนะ มาแล้ว สวัสดีครับ เขาปัดผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ทำอะไรอยู่ครับ
ถ่ายคลิปอยู่ พูดก็ไม่ได้อะ
Hi.
ไฮ คนอังกฤษนะทุกคน
Hi. You know English? You know English?
อะไร
No?
อะไร เฮ้ยจะถ่ายแม่ทำไมเล่า
แป๊บนึงนะทุกคน ผมฟังเขาไม่รู้เรื่อง อ๋อมาอีกคนหนึ่งแล้วทุกคน
น้อง
สวัสดีครับ
อยู่ปอไหน ปอไหนกูถามเนี่ย มึงจะตายเหรอเคย
เฮ้ยทำไมพูดไม่เพราะเลยอ่ะ
ทุกคนเขาพูดไม่พอเลยอุ๊อุ๊สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเนนค่ะ
พี่ออกกล้องอยู่นะเนี่ย เห็นหรือเปล่า ก็ไปเร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อวิปครีมครับ
พ่อกวนผมหรือเปล่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อ
พี่ออก YouTube อยู่นะเนี่ย
อะไรครับ
ออก YouTube อยู่หรือ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เนี่ย
พี่พี่จะดัง พี่จะดัง
ผมถ่ายพี่อยู่
มันใช่เหรอ
ผมถ่ายพี่อยู่
มันใช่เหรอน้อง
เห็นหรือเปล่า ผมไม่เห็นอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ใช่ใช่พี่ออก YouTube อยู่
ครับผม
ไปติดตาม
พี่จะดังไหมเนี่ย
ไม่รู้
น้องน้องจะดังไหมเนี่ย
อุ้ย ไม่รู้ TikTok ผมก็เล่นนะ
อืมช่องน้องช่องอะไรอ่ะ
ร้านซีซัส
ติดตาม
นี่เดี๋ยวพิมพ์ให้
ครับผมเดี๋ยวพี่ไปติดตามนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ
ครับผม
ไม่ได้ติดตามผมเป็นคนอีกแล้ว ขอบคุณครับ
ครับผม
บ๊ายบาย
ครับไว้เจอกันครับ
ไลค์ให้ด้วย
ครับผม
บ๊ายบายว้าว สวัสดีครับ ว้าว สองคนแล้วทุกคน สวัสดีครับ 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 ชื่ออะไรครับผม ผมถามชื่อก็ไม่ได้อะไปหมดเลยอะทุกคนอะ ถามชื่อไม่ได้เลยอะทุกคนอะ ถามชื่อแล้วหายหมดเลยทุกคน นะ
โม
เขาบอกผมว่าโม ทุกคน
มันโม้เนาะ
เขาด่า ดูสิทุกคน ดู ดู ดูทุกคน ไม่เห็นหน้า ไม่เห็นหน้าเลย เห็นแต่เพดาน เห็นแต่หลังคาหนุน ไม่รู้ว่าอะไร
ขี้โม้
เขาบอกผมขี้โม้ตลอด ดูดิทุกคน
เล่นอะไรวะโอ้ถ่ายวิดีโอ
เฮ้ย ขี้โม้ คืออะไร สวัสดีครับ
ใจเสียหัวใจสลาย
ต้องเหมือนไม่ใช่คนไทยเลยอะ
มาแค่ยังอ่ะ
สวัสดีครับ
ไปเปลี่ยนไป สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อครีมค่ะ มึงเบิ่งเหงากูรังว่ะ เฮ้ย เป็นยัง
ไปติดตามช่องผมให้หน่อยได้ไหม
ช่องอะไร ช่องอะไรอ่ะ
ช่องที่ YouTube อะ
โอเค เดี๋ยวพี่ไปติดตาม โอเค
ขอบคุณครับ ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้ว ว้าว ตอนนี้สามหรือสี่ไม่รู้นะ เอามาสวัสดีครับ
ลูกน้องอยู่ได้ลูกน้องอยู่ได้
ใคร
เองนั่นแหละ
รู้ได้ไง
ก็รู้รู้จากหน้าตาแล้ว
เขาบอกผม อ่า ดูสิ ผมเห็นแต่นิ้วนะทุกคน ไม่เห็นอะไรเลย ไปแล้ว
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนนี้น่าจะเปิดคอนเสิร์ตอยู่นะเนี่ยทุกคน คอนเสิร์ตที่ไม่มีเพลง
คืออะไร
ออก YouTube นะเนี่ย ออก YouTube นะเนี่ย
ขอเข้าหน่อย
ขอ
ชอบอะไร
ขอข้าวหน่อย จนเหรอครับ
ช่องอะไร
ลานซีซาร์ครับผม
พิมพ์เลยพิมพ์หาดิ
เดี๋ยวพิมพ์ให้
ไอโฟพิมพ์หาดิ
ไปติดตามให้ผมด้วยนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะ
ครับผม
แป๊บหนึ่ง
ไม่ไปแน่นอน
อายุเท่าไหร่แล้ว
แปดครับผม
ฮะ
แปด
แปดขวบ
ครับผม ไม่ใช่แปดขวบครับแปดขวดครับผม
เร็วๆดิพิมพ์หาดิไอโฟ
ตอนนี้ผมรอเขาอยู่นะทุกคน
โทรศัพท์แม่พี่ก็มีแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นี่ออก YouTube อยู่นะทุกคน เนี่ย เนี่ย คนเนี้ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกำลังพิมพ์
ครับผม แล้วไหนโทรศัพท์อ่ะ เขาพิมพ์โดยที่ใช้ตาพิมพ์หรือเปล่า ผมไม่เห็นโทรศัพท์เขาเลยนะทุกคน
รัน
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขากำลังพิมพ์อยู่
เจอแล้ว
ขอบคุณครับ ติดตามให้ผมด้วยนะ
ติดตามแล้วค่ะ
ไลค์ให้ด้วย ขอบคุณครับ yes เขาติดตามให้ผมแล้ว
ดีใจเลยขนาดนั้นวะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยวช่างมันโดนจัดการเองนั่นแหละ
สวัสดีครับ ทุกคน
อะไร
ผมเล่นในมือถือตัวเอง ไม่เคยมีใครติดตามเลย
ไปไม่ต้องบอก
ไม่รู้เป็นอะไร นะ เป็นอะไรไม่รู้อะ เล่นในโทรศัพท์ตัวเองไม่เคยมีใครติดตามเลย จริงจริง เพลงลิขสิทธิ์ทุกคน อื้อหือต้องไปตัดออกแหละ สวัสดีครับ
ขอไลค์หน่อยค่ะ ไลค์มาไลค์
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ไปติดตามให้ผมด้วยนะใน YouTube โอ้ เขาไปแล้ว
ไอคนนี้ที่คุยกับกูจำผมได้ปะพี่ ผมเคยเห็นพี่
จำได้ครับ สวัสดีครับ
ไม่เห็นกู
ไปติดตามผมด้วย
อะไรไอเด็กกระปู
พูดคำหยาบเยอะมากเลยทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ผมเริ่มกลัวเหลืองแล้วทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมกลัวช่องบินมากทุกคน เพลงลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเลยอะที่เจอมา ไปติดตามผมด้วยนะ เพลงลิขสิทธิ์อีกแล้วอ่ะ โอ้อะไรอยู่ เจอแต่ลิขสิทธิ์อะ ไม่เจออันดีๆเลย เจอแต่ลิขสิทธิ์ อ่ะมาแล้ว สวัสดีครับ ออกกล้องอยู่นะเนี่ย รู้เปล่ารู้ตัวเปล่า รันซีซัสอะออกอยู่นะเนี่ย ออก YouTube อยู่นะทุกคนใช่ป่ะ เนี่ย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  เขาไม่น่าเห็นผมนะ ผมบอกท่านผู้ชมแล้วว่าผมจะไม่ปัด ไม่ปัดแบบปัดแบบเนี้ย ไม่ปัดไม่ปัด ใช่ผมจะไม่ปัด ผมจะรอแค่เขาปัด เท่านั้น มันมีคนหาเรื่องกัน สวัสดีครับ
อ่าครับพี่น้อง ชาดีชาดีชาดี
ผม RUN ZEEDZAD
ครับผม
เนี่ยช่างลิฟ
ชื่อช่อง
วันนี้อะ
ฮะ
วันนี้อะช่างกันดู
ไม่ใช่วะ
เนี่ยก็ช่างลิฟต์ใช่ไหม
นี่ออกช่องยูผมพูดจริงเลย
รู้จักช่างลิฟต์
ผมค้นตัวจริงเลย ตัวจริงเลย YouTube เลย เข้าไปโอ้ย ผมพิมพ์แล้วก็ไปตลอดเลยอ่ะ ผมพิมพ์ให้แล้วแล้วเขาก็ไปพิว แต่ไม่เป็นไรเราไม่เกรงใจอะไร สวัสดีครับ
อยู่ปออะไร น้องอยู่ปออะไร น้องก็สิพี่นะ
ป หกครับผม
เป็นเพื่อนกับเราเลย ไม่เป็นเพื่อนกับเราเป็นเพื่อนกับเรา ขอเป็นแฟนได้ไหมอะ บ้าแล้ว
ไหนฉันขอดูหน้าหน่อยสิ ใคร
<laughs> ไปแล้ว
แหม
เมื่อกี้
ไวจริงใช่
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม ขอบคุณครับ ไปติดตามผมด้วยนะใน YouTube
ก๊อปปี้ไว้ก่อนสิเราจะได้ไม่ต้องพิมพ์ใหม่
นี่นะทุกคน
stop คลิปให้หน่อยได้ไหมจะเดินอ้อมหา
แป๊บนึงนะทุกคน
เออแป๊บนึงเทน้ำก่อน
โอเค มาอีกแล้วคนหนึ่ง ว้าว สวัสดีครับ พี่ออก YouTube นะเนี่ย
ไม่ใช่
ใช่ ใช่ ใช่ป่ะทุกคน ใช่ป่ะ พี่เขาออก YouTube นะใช่ป่ะ เนี่ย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 พี่เขาไม่เห็นผมหรอก โอ้โห นี่ RUN ZEEDZAD แปดครับผม เขาถามผมว่า อายุเท่าไหร่ แปด แปดแปดแปด แปด ห้าแปด ห้าสิบแปดเฮ้ยไม่ใช่แล้ว แกเกินอันนั้น
หมดแล้ว
ไปติดตามผมด้วยนะใน YouTube โอเค
ชื่ออะไรอ่ะ
สำหรับ ร้านซีซั่นไงพิมพ์ไปให้แล้วอ่ะ
ขอดูกล้องบ้างดิ
โอเคนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
ชื่ออะไร
กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วย เอาให้ถึงสองร้อยไปเลย บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า จุ๊บๆ